คุณผู้ชมคะมีชายคนหนึ่งเขาตกงานก่อนหน้านี้เป็นวิศวะพอตกงานก็ไม่มีตังค์ตัดสินใจค่ะมาขโมยป้ายทะเบียนรถของคนอื่นแล้วเอาไปโพสต์ขายทำเนี่ยมาเป็น10 ครั้งแล้วนะคะนี่เป็นกล้องหน้ารถของผู้เสียหายจับภาพค่ะนายทศพลนี่แหละคือผู้ก่อเหตุมาขโมยป้ายทะเบียนรถหลังจากเอารถไปจอดไว้ที่ห้างสรรพสินค้าในพื้นที่อำเภอบางบัวทองจังหวัดนนทบุรีคืน 27 สิงหาคมที่ผ่านมาแล้วคืนนั้นน่ะก็มีผู้เสียหายอีกหลายคนที่เขาเอารถมาจอดในจุดนี้เหมือนกันก็เลยรวมตัวมาแจ้งความที่สภ.บางบัวทองบอกว่าถูกขโมยทะเบียนรถไป10 ราย ที่ผ่านมาเนี่ยตำรวจสภ.บางบัวทองนำหมายศาลไปจับกุมนายทศพลในบ้านพักที่อำเภอไทรน้อยจังหวัดนนทบุรีข้อหาก็คือลักทรัพย์ในเวลากลางคืนโดยใช้ยานพาหนะไปเจอของกลางแผ่นป้ายทะเบียนของรถนะคะทั้งหน้าหลังเนี่ย7 คู่ด้วยกันทศพลเล่าบอกว่าจุดเริ่มต้นมาจากตนเองอ่ะถูกขโมยป้ายทะเบียนรถก่อน ก็เลย ไปขโมยป้ายทะเบียนของคนอื่นมาใส่รถตัวเอง
อืม
แล้วก็สบช่องว่ามันก็มีแบบนี้เหมือนกันเนาะคือมีคนมาซื้อป้ายทะเบียนรถก็เลยไปขโมยป้ายทะเบียนรถของคนอื่นๆเนี่ยเอามาโพสต์ขายผ่านทาง
อืม
Facebook
เหตุผลครั้งแรกพอทนเหตุผลไปขโมยต่อเรื่อยๆพอเลย
เขาบอกใช่พอเลยเพราะว่าเนี่ยไปขโมยมา มือในช่วง1 เดือนกว่าเนี่ยก่อเหตุมาประมาณ10 ครั้งเขาบอกที่ต้องทำเพราะว่าช่วงนี้ตกงานแล้วมาโพสต์ขายราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 2,900 บาทค่ะ
ก็โพสต์ตาม รถหลุดจำนำอย่างเงี้ยครับ โดยทั่วไป
ก่อเหตุมานานหรือยัง
ก็ประมาณไม่เกินเดือนครับประมาณเดือนกว่า
จำได้ไหมว่าก่อเหตุมาแล้วกี่ครั้ง
น่าจะ ไม่เกิน10มาตรฐานก็2,900ต่อคู่ครับบางคนก็ ขอต่อราคา2,400อย่างเงี้ยครับประมาณ
แล้วก่อนหน้านี้พี่ทำงานอะไร
เป็น sales engineer ครับ
แล้ว ตกงานเหรอคะหรือว่ายังไง
ใช่ครับตกงานครับ
ก็ต้องถามว่า มันไม่ใช่ป้ายทะเบียนประมูลหรือไปซื้อป้ายกันมาเพราะมันได้แต่ป้ายอ่ะใช่ไอ้แข็งแข็งตีหัวดังโป๊กเนี่ย
อืม
แต่มันไม่ได้ได้ทะเบียนเล่มไปด้วยแล้วคนที่ซื้อป้ายอ่ะเขาซื้อไปทำไม
ใช่ เขาบอกว่าคนที่ซื้อไปส่วนใหญ่จะเป็นแบบรถที่หนีไฟแนนซ์บ้างเป็นรถหลุดจำนำบ้างอันเนี้ย
อันนี้ตำรวจเตือนเองเลย
ท่านผู้กำกับสภ.บางบัวทองท่านฝากเตือนมาเลยนะคะแล้วก็ฝากไปถึงทางผู้เสียหายที่ถูกขโมยป้ายทะเบียนรถไปมาติดต่อรับที่โรงพักได้เลยที่สภ.บางบัวทองแล้วทางท่านผู้กำกับก็บอกว่าเวลาที่รถขับผ่านด่านเนี่ยบางทีตำรวจถ้าเขาแบบไม่ได้ชำนาญหรือว่ารู้
อาจจะไม่ได้ชำนาญอาจจะไม่ได้ละเอียดเพราะไม่คิดว่าจะสวมอ่ะ
อาจจะมีการปล่อยผ่านไปดังนั้นตำรวจที่ตั้งด่านทางผู้กำกับบอกก็ต้องรอบคอบมากขึ้นในการตรวจทะเบียนรถให้ละเอียดว่าตรงกับเอกสารรถด้วยหรือไม่นะคะ
ก็ต้องขอ นอกจากขอดูใบขับขี่แล้วมาขออนุญาตดูเล่มทะเบียนรถด้วย
ค่ะ
โอ้
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ